อ่ะโอเคนะครับ มาดูตัวอย่างกันต่อนะครับก็มีกราฟมาให้กับเราเลยนะครับรูปนี้เขาให้เราพิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้เนี่ยมันถูกหรือว่ามันผิดยังไงนะครับนักเรียนครับอันแรกเลยนะครับจุดยอด U นะครับและจุดยอด Z เป็นจุดยอดประชิดกันนะครับอ่ะจริงหรือไม่อย่างไรบ้างนะครับนักเรียนครับเราเดี๋ยวเรามาหาทีละจุดกันนะนักเรียน U เนี่ยนะครับมีจุดยอดประชิดคืออะไรนะครับอ่ามานะครับ U นะครับมีจุดยอดประชิด อ่ะ U อยู่ตรงไหน U อยู่นี้ถูกปะ U มีจุดยอดประชิดอะไรบ้าง มี V กับมี Z นะครับมี V กับมี Z อ่ะคำถามถูกว่านักเรียน เนี่ย เขาบอกว่า จุดยอด U และจุดยอด Z นะครับเป็นจุดยอดประชิดกันอันนี้ก็โอเคถูกนะ ครูอยากลองหาตัว Z อีกตัวหนึ่งนะครับจุดยอด Z อีกตัวหนึ่งว่ามีจุดยอดประชิดอะไรบ้างนะครับ Z นะครับมีจุดยอดประชิดก็คือ U แล้วก็ W นะครับ อ่ะโอเค Z นะประชิดกับอะไรประชิดกับ U เหมือนกันฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขากล่าวมาถูกหรือผิดถูกต้องนะครับ ข้อที่สองนะครับ จุดยอด V และจุดยอด Z เป็นจุดยอดประชิดกันนะครับจุดยอด V นะครับแล้วก็จุดยอด Z เป็นจุดยอดประชิดอ่ะนักเรียนมาดู V นะ V นะครับมีจุดยอดอะไรบ้าง มีจุดยอดประชิดคือ อ่ะ V นะครับมีจุดยอดประชิดคืออะไร V อยู่ไหนอ่ะ V อยู่นี่นะมีอะไรบ้างนักเรียน มี U แล้วก็มี W นะครับ ฉะนั้นที่เขาบอกว่า U และ Z เนี่ยเป็นจุดยอดประชิดกันจริงไหมไม่จริงนะครับ อ่ะ V และ Z เป็นจุดยอดประชิดกันไม่จริงนะ โอเค ข้อที่สามนะครับ เส้นเชื่อม D เกิดกับจุดยอด V อ่ะอันนี้จริงหรือเปล่านะครับ นักเรียนมาหาเส้นเชื่อมที่เกิดกับจุดยอด V กันนะครับ เส้นเชื่อม ที่เกิด กับ จุดยอด V นะครับอ่ะ มีอะไรบ้าง นักเรียนดูที่จุดยอด V นะ มี B มี D มี C แล้วก็มี F นะครับอ่ะมีเส้นเชื่อม B นะครับ แล้วก็ D C สุดท้ายคือ F นะครับ แบบนี้นะ โอเค เขาบอกว่า เส้นเชื่อม D นะครับ เกิดกับจุดยอด V นักเรียนมันมี D อยู่ปะมี นี่ไง ถูกหรือผิด ถูกต้องนะครับ ข้อที่สี่ เส้นเชื่อม C เกิดกับจุดยอด U นะครับ อ่ะ เส้นเชื่อมที่เกิดกับจุดยอด U มีอะไรบ้าง มาครูเขียนให้ดูเลยนะครับ นักเรียนดู U มีมี A แล้วก็มี B มีสองตัวเองนะ อ่ะคือ A นะครับ แล้วก็ B เขาบอกว่ามันมี C ด้วยจริงไหมไม่จริงนะครับข้อนี้ผิด โอเคนะครับก็ถือว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับเพียงแค่เราต้องจำให้ได้นะครับว่า จุดยอดประชิดคืออะไรนะครับเส้นเชื่อมที่เกิดกับจุดยอดเนี่ยมันคืออะไรถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนก็ทำไม่ได้นะครับมาดูข้อที่ห้าต่อนะครับเส้นเชื่อม F นะครับเกิดกับจุดยอด V นะครับนักเรียนมาหาเส้นเชื่อมที่เกิดกับจุดยอด V กันนะครับ อ่ะมีอะไรบ้าง มี B นะครับ มี D นะครับ เอ๊ะครูว่ามันซ้ำข้อนี้ปะ คล้ายๆกันไหม อืม คล้ายๆกันเลยอ่ะเออคล้ายกับข้อไหนคล้ายกับข้อนี้ปะเออคล้ายกันนะครับมี B มี D มี C มี F นะครับ มี B นะครับ D แล้วก็ C แล้วก็ F เขาถามว่ามันมีเส้นเชื่อม F ไหมมีปะ มีนะครับข้อนี้ก็ถูกนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อย ข้อถัดมานะครับโอ้โจทย์ยาวนิดนึงนะครับข้อถัดมาถือว่าครูว่าน่าจะเป็นข้อข้อหนึ่งที่เป็นข้อ ที่นักเรียนจะต้องได้ทำที่โรงเรียนอย่างแน่นอนนะครับ จะต้องมีแบบฝึกหัดให้เราทำตรงนี้อย่างแน่นอนเพราะถือว่าเป็นโจทย์หรือเป็นแบบฝึกหัดมาตรฐานที่ทุกคนจะต้องเจอนะครับก็คือระบายสีประเทศนะครับแล้วก็สร้างเส้นเชื่อมนะครับแต่ละประเทศนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำอย่างไรนะครับนั่นเองครับก็บอกว่าให้เราวาดกราฟนะครับโดยที่มีจุดยอดหกจุดแทนประเทศต่างๆมีประเทศไทยนะครับประเทศลาวกัมพูชาพม่านะครับมาเลเซียแล้วก็เวียดนามและจุดยอดสองจุดมีเส้นเชื่อมก็ต่อเมื่อนะครับประเทศที่แทนด้วยจุดยอดทั้งสองมีอาณาบริเวณติดต่อกันอ่าและถ้าต้องการระบายสีแผนที่ประเทศโดยนะครับประเทศที่ติดกันต้องใช้คนละสีกันนะครับจะต้องใช้สีอย่างน้อยที่สุดกี่สีนะครับอ่านอกจากที่เราสร้างกราฟออกมาแล้วนะครับโจทย์เขายัง ถามหานะครับไม่ใช่ถามหาหรอกให้เราระบายสีนะครับแต่ละประเทศนะครับข้อแม้ก็คือว่าประเทศที่มันติดกันนะห้ามใช้สีเดียวกันนะครับนักเรียนครับ เขาบอกว่ามีจุดยอดหกจุดจุดยอดคือ V อะไรนะ วี จี ป่ะอ่ะ วี จี จุดยอดก็แทนด้วยประเทศต่างๆนะครับมีไทย มีลาวนะครับ มีกัมพูชา มี พม่า มาเลเซียแล้วก็เวียดนาม นะครับอุ้ย อ่ะครบหกนะครับ นักเรียนก็ มาทำกราฟกัน มาวาดกราฟกันนะครับอ่ะโอเคนะครับ เราพยายาม อันเนี้ยเราต้องมีความรู้ด้วยนะว่าประเทศไหนติดอยู่กับประเทศไหน ถ้านักเรียนไม่รู้เรื่องนี้นะ นักเรียนก็ทำไม่ได้นะอ่าเราก็จะมารื้อฟื้นนะครับ ความหลังของเรานะครับ ในเรื่องของวิชาสังคมงานนะครับ นักเรียนครับไทยอ่าครูว่าไทยกันนะ ไทยให้อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ อันนี้ไทยนะครับ นักเรียนคิดว่าไทยติดกับประเทศอะไรบ้าง อ่ะว่ามา ไทยติดกับลาวนะครับอ่ะลาว ไทยติดกับพม่า พม่าน่าอยู่ฝั่งซ้ายถูกป่ะ อันนี้ครูพยายามวาดอิงกับแผนที่จริงๆเลยนะ อ่ะพม่า แล้วก็ไทยติดกับกัมพูกับกับกับกัมพูชาด้วยไหม ติดกับกัมพูชาด้วยนะครับ อ่ะกัมพูชา อยู่นี่ กัมพูชา โอเค ไทยติดกับอะไรต่อ มาเลเซียนะครับ มาเลเซีย อ่ะ ไทยไม่ติดกับอะไรอ่ะ เวียดนามนะครับ เวียดนาม เอาเวียดนามไปอยู่ห่างๆกันหน่อยนะครับ อ่ะ มา ลากเส้นเชื่อมกันนะครับ มาลากเส้นเชื่อมกัน นักเรียนครับ ไทยติดกับอะไร ไทยติดกับลาวแน่นอน ฟึบ อ่ะ ไทยติดกับลาว ไทยติดกับกัมพูชา ไทยติดกับมาเลเซีย ไทยติดกับพม่า นะครับ มา นักเรียน กัมพูชากับลาวเนี่ยมันอยู่ติดกันนะ ฟึบ อ่า แล้วก็ลาวเนี่ยอยู่ติดกับเวียดนาม แล้วก็ ลาวก็ เออ ไม่ใช่ลาวสิ กัมพูชาก็อยู่ติดกับเวียดนามเหมือนกันนะครับ พม่าอยู่ติดกับลาวไหม อยู่ติดกับลาวด้วย นะครับ นี่ ได้รูปร่างหน้าตาออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เนี่ยได้แล้วนะกราฟโอเคป่ะถัดมามาดูเรื่องสีกันบ้างสีเนี่ยนะครับมันมีข้อแม้นิดนึงว่าเขาต้องการสีน้อยที่สุดนะประเทศที่อยู่ติดกันห้ามใช้สีซ้ำกันนะครับห้ามใช้สีซ้ำกันวิธีการก็คือว่านะครับครูจะพยายามนะครับลงสีนะครับให้กับประเทศที่มันมีเส้นเชื่อมเยอะๆก่อนนะครับประเทศไหนบ้างที่มีเส้นเชื่อมมาเยอะหรือว่าอยู่ติดกับประเทศอื่นเยอะๆก็มีไทยกับลาวถูกปะอ่าอย่างละสี่ถูกไหมอ่าติดกับประเทศอย่างละสี่นะครับครูก็บรรเลงให้ไทยเป็นสีหนึ่งนะครับลาวก็ต้องเป็นอีกสีหนึ่งซึ่งลาวเนี่ยห้ามใช้สีเดียวกับไทยถูกปะเพราะมันอยู่ติดกันครูก็ให้เป็นสีแดงไปอ่ะครูได้แล้วนะสีฟ้ากับสีแดง โอเคป่ะอ่าโอเคนะครับถัดมานะครับ ประเทศนะครับ ถัดมา นักเรียนมาดูว่านะครับประเทศมาเลเซียนะครับใช้สีอะไรได้บ้าง ประเทศมาเลเซียครูจะบอกว่ามันใช้สีอะไรได้มันใช้สีแดงได้ถูกปะ เออทำไมใช้สีแดงได้เพราะว่าอะไรมันไม่ได้อยู่ติดกับลาว โอเคนะอ่าเราใช้สีแดงได้นะครับ เวียดนามใช้สีอะไรได้ เวียดนามใช้สีฟ้าได้เพราะเวียดนามไม่ได้อยู่ติดกับประเทศไทย อ่าเราใช้สีอย่างประหยัดถูกปะอ่ะมาดูเหลือแค่พม่ากับกัมพูชานะครับพม่ากับกัมพูชาครูถามคำถามพม่าใช้สีแดงได้ไหมไม่ได้ อยู่ติดกับลาวพม่าใช้สีเอ่อสีฟ้าได้ไหมก็ไม่ได้ฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มสีใหม่เข้ามาอีกสีหนึ่งนะครับเป็นสีชมพู นะครับเอ้ยเอาสีเทาดีกว่านะครับเป็นสีเทา โอเค กัมพูชาก็อยู่ในลักษณะเดียวกันใช้สีแดงไม่ได้ใช้สีฟ้าก็ไม่ได้นะครับถูกบังคับให้ใช้สีอะไรสีเทาเหมือนกันสามารถใช้สีเทาได้นะเพราะว่าพม่ากับกัมพูชาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดกันนะครับสรุปแล้วเราใช้กี่สีมีสีฟ้าสีแดงนะครับแล้วก็สีเทาใช้รวมแล้วสามสีนะครับใช้สีน้อยที่สุดสามสี อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้ นะครับ